คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้ดูความสวยงามของปลากัดแฟนซีไทยไม่ได้กระทารุณสัตว์หรือบังคับสัตว์ต่อสู้แต่อย่างใดหนึ่งท่าทางของปลาในคลิปนั้นคืออาการที่ปลาโชว์ความสวยงามให้ตัวเมียได้ดูปกติของทางปลาตัวผู้เด็กอายุต่ำกว่า 12 คนมีผู้ใหญ่แนะนำดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องทาสปลากัดทุกท่าน ผมเต้ bettafish Korat นะครับ นี่ฉากแบบนี้ จะมาคัด multicolor แต่ ไม่ใช่คลิปคัดมานะฮะ คลิปนี้เป็น คลิป วิเคราะห์ ว่าแนวทาง ตลาดปลาในปีหน้า จะออกไปทางแนวไหนจะเป็น ปลาไหนจะมาปลาไหนจะ in ปลาไหนเอาอะไรเงี้ย ประมาณนี้ เป็นการวิเคราะห์ของผมคนเดียวนะ มโนคนเดียวอ่ะอาจจะมั่วก็ได้นะฮะ แต่อาจจะถูกก็ได้ ใครจะไปรู้ ก็อันนี้เป็นคอกเดิมครับคอก multicolor ที่ yellow base ที่คัดขึ้นไปรอบที่แล้ว อันนั้นคัดหัวคอกใช่ไหม อันนี้คัดกลางคอก ต้องคัดเรื่อยๆฮะ เพราะว่าห่างคอกมันไม่โต เนี่ยมันเยอะไปฮะ ทำปลาไงไม่รู้เยอะทุกคอก ตัวน้อยหนึ่งห่างคอกนี่เรามาคัดกลางคอก ก็คัดเลย เดี๋ยวผมขยับให้มันใกล้ๆฮะ จะได้เห็น แล้วก็มาพูด ขยับกล้องอะไร มาวิเคราะห์กันด้วย ก็ เนี่ย มาแน่นอน multicolor อันดับแรก มาเริ่มวิเคราะห์ คือมันต้องเริ่มจาก ปลาที่แบบปลุกกระแสติดก็คือ black gold เนาะพวก Black Star Black Gold พวกเนี้ยเป็น Black Series อะ Black Avatar Series อะ น่าจะเป็นพวก Black Star Black Copper Gold Black Star ละอองดาวอะไรเงี้ยพวกเนี้ยเนาะ จุดกระแสติด มันก็เลย เป็นปลากระแสไปในที่สุด แล้วก็ต่อยอดมาเป็น red gold yellow อะไรพวกนี้ไหม พอ มันมาทางแนวนี้แล้วเนาะ แต่ช่วงเนี้ย คือ ทุกกระแสจะ drop ลงถูกไหมฮะ นะคือมันเอาง่ายคือตอนเนี้ยพวก ปลากระแสต่างๆคนก็เริ่มมีกันหมดแล้ว ก็เริ่มมีกันหมดแล้ว ก็ราคาก็จะ drop ลงหน่อย ตามปกติของตลาดเนาะ demand supply เนาะ ราคามันเลยไม่แรงแล้วตอนเนี้ย มันยังไม่มีกระแสให้เกาะตัวไหนเลยคือไม่มีปลาแบบ เบสไหนที่เป็นกระแสขึ้นมาคือยังจุดไม่ติดก็มีอยู่ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น แล้ว Black Avatar ก็คือ Black Copper Gold แต่ว่าเป็นเครื่องนิโม่อ่ะBlack Gold Avatar Nemo Fin อะไรนะนั่นแหละ แต่มันจุดกระแสไม่ติดเนาะ ถ้าจุดติดก็ วันนี้ก็แรงแล้ว แต่ที่จุดไม่ติดก็เพราะว่า คือ Black Copper Gold อ่ะ คือมันถ้าเป็นอินโดนีเซียนะมันเป็นประเทศเดียวที่ฮิตแบบ บ้าคลั่งเลย ไม่เป็นแบบเหมือนของมันต้องมีอ่ะ มันก็เลยราคาดี ที่อินโดนะ ไอ้พวก Black Gold เครื่องนีโม่ที่ไทยก็มันไม่ติดเป็นกระแสเนาะ ราคามันก็เลยไม่ดีแต่ว่า ขายอินโดก็หลักหมื่นนะ คู่หนึ่ง ก็หลักหมื่นเหมือนกัน แต่คนไทยไม่ซื้ออยู่แล้วครับแต่ว่าอินโดเขาซื้อ ผมว่าคนหนึ่งก็ไม่ซื้อเหมือนกันเพราะว่า ผมไม่อินกับปลาดำเนาะ มันแล้วมันก็จะขายได้ราคาก็เฉพาะอินโดนีเซีย มันไม่ใช่แบบ กว้างๆแบบ ระดับโลกอะไรเงี้ยแบบ ทุกประเทศก็ต้องการอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยหมายปองเท่าไหร่ แต่ว่า ปลาตระกูล Black Series เนี่ย มันจะอยู่ต่อไปได้ อีกเป็นปีเลยแหละผมว่า จากการวิเคราะห์ก็ ยังมีราคาอยู่ดีครับ Black Gold ตระกูล Black Gold Black Series Gold Series พวกเนี้ย ปีหน้าก็ยังมา เดี๋ยวมันจะไม่ใช่แค่ คือ Black Copper Gold ใช่ไหม ปีหน้ามันก็จะเป็น Black Copper Gold Star แต่เป็นละอองดาว เดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวจะได้เห็นกันแน่ๆก็คือเป็นมุกทองละอองดาวไปเลย อินโดมันจะทำได้แล้วแหละ แต่ก็ต้องมีคนไทยนำเข้ามาทำ ตาม step อยู่แล้วฮะ แล้ว มาแน่นอน ยังไงก็ยังอยู่ ทีนี้ เมื่อเรามี black แล้วมี red gold แล้วมี yellow แล้ว กระแสต่อไปที่ผมวิเคราะห์เลยนะ ตัวต่อไปนี่มาแน่ๆเพราะว่ามันโกหมดแล้วเนาะ มันก็ต้องเอา ดำแดงเหลืองได้ดำแดงเหลืองนี่แหละมาผสมกัน ต่อไปกระแสต่อไปมันเป็น step ของมันอยู่แล้วก็คือ Multi gold multi cop ก่อนก่อนจะเป็น gold ต้อง multi cop ก่อน เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มี multi gold แท้ๆนะ ที่เห็นเป็น ที่เขาพูดกัน multi gold multi gold มันไม่ใช่นะมันเป็น Nemo Galaxy copper gold นะ มันคือมันไม่ใช่เรื่อง multi gold ฮะ แต่ว่า multi cop น่ะ มีกันแล้วทำกันแล้วทำได้แล้วแต่มันยังไม่เป็น multi gold multi gold น่าจะยากหน่อยเพราะว่า เมื่อเวลาโกอ่ะมันเป็น สีของเกล็ดเนาะทองอ่ะมันเป็นสีของเกล็ด แล้วถ้าเป็นเกล็ดทองเมื่อไหร่อ่ะ ก็คือ มันก็เหลือแต่ทองอ่ะมันก็เลยไม่เป็น multi สักที แม้อย่างที่เขาบอกว่า สีส้มสีแดงนะ สีส้มสีแดงแล้วก็ มีมุกสีทองเขาบอกนะ multi copper gold star ใช่ไหม มันจะ multi ได้ไงก็ในเมื่อมันมีแค่ สีส้มสีแดง ตัวนะสีเนื้อก็มีแค่2สีเกล็ดก็มีแค่1ก็ไม่ multi นะ ถ้า multicolor จริงๆ เขาเรียกฟินเนาะ กระโดงหางชะน้ำตรงเนี้ย มันต้องมี3สีขึ้นไป <coughs> คือสีกระโดง ก็ต้องมี3สีสีหาง3สี ชะน้ำก็3สี ลำตัวก็3สีขึ้นไปนั่นแหละคือ multi จะ4สีก็ได้แต่ต้อง3สีขึ้นไป นะเขาเรียก multi แต่ที่เห็นที่เขาพูดกัน มันไม่ใช่อ่ะมันนีโม่อ่ะมันนีโม่กาแล็กซี่อ่ะ มันเป็นทำการตลาดเนาะวิธีขายของคนเราเนาะ ก็เนี่ยครับ ฟันธง หมอเต้ฟันธง multi cop มาแน่นอน เพราะว่าตอนเนี้ย เอาตรงๆนะ มันเป็นเหมือนการวนอ่ะ พอแดงได้แล้วดำได้แล้วเหลืองแล้วมันก็วนมาเป็น multi cop แต่มันจะยังไม่เป็นกระแส เพราะยังแค่เป็น multi cop มันจะเป็นกระแส ผมคิดแล้วนะถ้ามันจะเป็นกระแสคือ multi yellow copper gold นี่ ถ้าใครทำได้ก่อนเนี่ย ปั้ง เกิดรวยจริงๆ ทำเลย ไม่มีคนซื้อ มากินข้าวฟรีที่บ้านได้เลย แล้ว multicolor เนี่ย ถ้าอินโดเขา black นะซีรีส์ black เนาะถ้า multicolor yellow base เนี่ย ก็มาเลเซียก็ทั้งประเทศเหมือนกัน แล้วมาเลเซียนี่ก็ อันดับต้นๆในการนำเข้าปลาไทยเลย มันก็เลยแบบ น่าทำนะน่าทำไว้นะ ใครมีทำไปเลยฮะยังไงก็ขายได้ฮะกล้องมันอยู่ตรงไหนวะทำไมมันมองไม่เห็นวะ สองตัวแล้วนะ คือ Black Gold เดี๋ยวมันจะเป็น Black ตีไปเป็นอันนี้ก็ได้ละอองดาวโกเลยแล้วกัน แต่ว่าพวกซีรีส์โกเนี่ยมันมีอีกนะมันไม่ได้มีแค่นี้นะ ว่าเดี๋ยวมันจะมี Yellow Base Samurai Gold อะไรพวกเนี้ย Star Tail Gold ก็คือมันก็จะต่อยอดก็อยู่ในซีรีส์เนาะ Samurai Gold ก็จะเรียกอะไรวะ Black Panther ไหม ผมเห็นอยู่มาไอเวียดนามเขาไป breed มาคือเวียดนามเขาจะเก่งสาย dragon เนี่ยสายพวกเนี้ย สาย dragon สาย Star Tail พวก FTC Copper อะ Fancy Cop อะเนี่ยเขาก็จะเก่ง พวกนี้ เขาก็ทำอะไรวะเมื่อกี้พูดแล้ว Black Panther นี่แหละมาเป็นก็คือเหมือนซามูไรโกอะครับ เป็นซามูไรโกแต่ว่าซามูไรมีมุก เพราะว่าเกล็ด ของ มันยังเป็นเกล็ดชั้นซามูไรอยู่ เกือบชั้น dragon ด้วยซ้ำไป นะก็เป็นประมาณนี้ ตัวที่สองก็จะเป็นเนี่ย multi อะไรวะ multi base เหลือง ทอง Multi color yellow base copper gold โอ้ย ชื่อเรียกยากชิบหาย แต่ multi ทำไปเลยนะฮะ multi มันเรียกว่าได้อยู่แล้ว คือยังไง base เหลืองมันเป็นปลาเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็คือในคอกอ่ะ มันก็มีทั้งส้มทั้งแดงทั้ง อะไรเงี้ย เหลืองคือเป็นปลาเปอร์เซ็นต์ที่หลุดมาจากในคอก multi นะฮะ มันก็เลยราคามันก็เลยไม่ตก มันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยเอาง่าย yellow base ผมว่า ยากกับ red gold ให้ยากกับ black copper gold ผมทำมาผมไล่มานานกว่า โอ้ยเป็นหวัด อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ออกมาหนูหนูโอ้โหคัดปลาไปว่ายอยู่ข้างในหมดเลย นี่ สองตัวแล้วนะ แต่ที่เนี้ย base นีโม่อะ multi มันจะมีสอง base แล้ว ก็คือเป็น base เนื้อก็เชล multi เนื้อกับ multi อีก base นึงก็เป็น multi เกล็ด multi เกล็ดนี่ก็เป็นพวก candy อะไรเงี้ยแต่ multi ต่อไป ที่จะมาแรง ผมมั่นใจ 80% เลย คนจะเริ่มเบื่อนีโม่ multi โชว์เนื้ออะไรเงี้ยคนจะเริ่มเบื่อ multi แบบ candy เกล็ดเคลือบอะไรเงี้ย คนก็จะมาเล่น base กาแล็กซี่ base กาแล็กซี่มันแตกต่างไง มันเป็นเนื้อผสมเกล็ด มันอยู่ในชุดซีรีส์ Black Avatar ได้เหมือนกัน ก็เป็นมุกสามสีสี่สีเงี้ยมุก กาแล็กซี่มุกน้ำเงินมุกเขียวมุกขาวสามสีก็เป็น multi ละ สีเนื้อได้สีเนื้อมาเหลืองแดง ดำอ้าวสามสี หางจะเป็นน้ำเงิน น้ำเงินดำ ชมพูอะไรเงี้ย นี่แหละ มันจะต้องมาแทน ไม่มาแทนมาแรงเพราะว่า มันแปลกใหม่ มันแปลกใหม่ คนอาจจะแบบ ว้าวก็ได้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยฮะ ก็คือที่แนะนำให้ทำมันตินี่แหละฮะ แน่นอน อยู่ได้อีก เดี๋ยวบอกว่าอยู่ได้ multi yellow base never die ครับบอกไว้เลย never die แท้ๆ ทีนี้ สองตัวละ มีอะไรกวะ ที่เล็งๆไว้ ทีนี้ก็มาดูพวก นอกกระแส นอกกระแส ที่ผมเล็งไว้คือมี2อันนี้นะฮะแล้วก็แต่ผมก็มีอันนึงที่ผมทำแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นกระแสหรือมันจะฮิตไหมก็คือผมทำ Candy Rainbow Gold อยู่ ผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วว่าผมยังพัฒนาอยู่ใกล้จะเป็นความจริงแล้วแต่ยังไม่โก นั่นแหละอันนั้นอาจจะไม่ฮิตก็ได้แต่ว่าอินดี้ไงความชอบส่วนตัว ใครอยากทำก็ไล่ได้นะเผื่อมันดังขึ้นมาเรา ทำไปพร้อมกันนี่เราเกิดเลยนะเพราะว่าวงการปลานะ เร็ว ใครแบบมีก่อนรวยก่อนโกยก่อนฮะ ใครมีช้าก็ตามนั้นแหละครับ ทีนี้ก็ จะแนะนำปลา นอกกระแส เป็นปลานอกกระแสก็คือเป็นปลาที่มีอยู่ปัจจุบันนี่แหละแต่ว่า มันจะกลับมามีราคานะมันจะกลับมามีราคา อันนี้แน่นอนฟันธงมีแน่นอน ก็คือ เฮลเหลือง ปกติก็แพงอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าสวยๆก็หลักพันอยู่ใช่ไหมแต่ต่อไปมันจะมีราคามากกว่าเดิมอีก เฮลเหลืองแฟน เฮลเหลือง star tail เงี้ย เหลือง หางเป็นดาวขาวเนี่ยจะมา เหตุผลว่าทำไมถึงจะมา มาเลเซียเหมือนเดิมครับมาเลเซียเปิดคลาสนีโม่ไหมอันนี้มันเปิดคลาสใหม่ฮะ มาเลเซียเปิดคลาส งานประกวดนะ คลาส เฮลเหลืองเลยโดยเฉพาะเลย เฮลเหลืองหางดาวเหลืองเนี่ยโดยเฉพาะเลย แล้วประเทศเขามันมาเนียเนาะก็คือคนเล่นกันทั้งประเทศอะ ก็ต้องหาถูกไหมฮะ พอเขาหา บ้านเขาไม่ผลิตไม่พอ ก็เดี๋ยวก็ต้องมาโกยที่ไทย ใครที่มีเฮลอยู่แล้วมีเฮลเหลืองทำอยู่แล้วก็อย่าทิ้งนะ เดี๋ยวปีหน้าเข้ามากว้านซื้อแน่นี่ก็เริ่มเห็นพวกต่างประเทศมาโพสต์รับเฮลเหลืองแล้วนะ ในเฟซอะในกลุ่มอะ ใครมีก็ รีบเก็บไว้เลยทำไว้เลย ปีหน้ามาแน่ เป็นราคาแต่เน้นทรงนะเฮลหางมันต้องใหญ่ๆนะเป็นดาวใหญ่ๆนะเพราะว่าเขาเปิดคัดเขาไม่ได้ซื้อไปเล่นๆอ่ะเขาซื้อไปเพื่อประกวดเนาะ เขาไม่ได้ซื้อไปเลี้ยงอันเนี้ย เฮลเนี่ยเหมือนนีโม่ลายไฟที่เขามาฮิตๆตอนเนี้ยก็เพราะว่าเขาเอาไปประกวด มันเปิด คัดขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะเลย ครบ3แบบ นะฮะที่ผมวิเคราะห์ไว้ 1 black gold ละอองดาว 2 multicolor copper gold แต่ว่า multi yellow base มันมาอยู่แล้วอันนั้นปกตินี่ว่าได้ 3นี่คือแถมให้เป็นปลานอกกระแสปลาที่มีอยู่แล้วแต่จะกลับมามีราคา อันนี้บอกแนวทางไว้นะ ส่วน half นะครับ half คำ half multicolor นี่ว่าได้เหมือนกัน บอกเลยอเมริกายุโรป half ล้วนๆ สำหรับ EP นี้ก็ ขออนุญาตไปคัดปลาต่อนะมาวิเคราะห์กันแบบนี้ไม่มีอะไรให้ดูเปิดฟังเอาละกันนะ ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ แต่ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าใครไม่กดก็กดด้วยนะจ๊ะ จะครบ 3,000 อยู่แล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกปลานะจ๊ะ ครบ 3,000 เมื่อไหร่มีกิจกรรมแจกปลาเมื่อนั้น แล้วก็ อย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนด้วย เวลาผม อัปเดตคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด บางที นึกๆอยากจัดโปร black gold คู่400อะไรเงี้ยคู่200อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาบ่นกันว่าดูไม่ทันไอ้เชี่ยตั้งกระดิ่งไว้ฮะ สำหรับ EP นี้ก็ สวัสดีครับ